สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที วันนี้เราจะมาทำการเก็บผักบุ้งนะคะ มาทำการตัดผักบุ้งไปทำหมูกระทะกัน อันนี้เมื่อวานเอาไม้มาเสียบนะคะ ป้องกันน้องเหมียว เพราะว่าต้นกล้าของเรากำลังงอกเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เราปลูก ตอนช่วงที่ทำระเบียงอะเนาะ แล้วก็น้องเหมียวนะคะ มานอน อันนี้เหลือรอดจากน้องเหมียว ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะที่เราลงน่าจะประมาณอาทิตย์สอง สองอาทิตย์ได้แล้วแหละ เนี่ย ก็รอดจากน้องเหมียวเหมือนกัน นี่คือวิธีการป้องกันน้องเหมียวนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเก็บผักบุ้งไปทำหมูกระทะกันเดี๋ยวเราจะเก็บโหระพาด้วย
This one I put it here.
อืม
I put out.
พุทที่นี่แหละ ไม่ต้องพุทอัพ ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เท่านี้ก็พอดีกินเนาะ ไม่ต้องรอให้เขาอวบกว่านี้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเขาจะแก่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีต้นใหม่อย่าง อย่างเราไม่ตัดเนาะพวกนี้ไม่ตัดนะคะ อันนี้เขาก็จะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาเห็นไหมคะ นี่เป็นแขนงนะ เห็นไหม พอต้นเขาล้มลงแบบนี้ แขนงเขาก็ เขาก็โตขึ้นมา เราก็มาทำการตัดนะคะ เขาจะได้มีต้นที่อวบๆให้เราไว้กินรอบหน้าเนาะ เนี่ยเขาล้มนะคะ เพราะว่าต้นเขาสูง ยาว แล้วอย่างหนึ่งคือน้องเหมียว น้องเหมียวมานอนทับนะคะ อากาศมันร้อน ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็พอได้กินเนาะ จะให้สวยกว่านี้ก็ไม่สวยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ ปลูกแบบ ใช้น้ำหมักแล้วก็เศษอาหารบำรุงแค่นั้นเอง ขอให้เรามีผักไทยไว้กินในต่างแดนก็พอแล้วแหละ ไม่ต้องซื้อ ที่ร้านไทยก็มีนะ แต่ว่า เราปลูกเองเนาะ ก็ลดรายจ่ายลงไปได้เยอะนะคะ พื้นที่น้อยน้อยๆอ่ะก็ปลูกได้ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะผักบุ้งอ่ะ ปลูกครั้งเดียวตัดกินได้นานนะคะ ไม่ต้องเปลืองเมล็ดด้วย อันนี้รุ่นนี้นะคะ เราตัดไปกินเดี๋ยวรุ่นถัดไปก็เป็นตัวนี้ แล้วก็กลับมาตัดแขนงตัวนี้ เห็นไหมคะ หมุนเวียนอยู่แบบเนี้ย เราก็ ไม่ต้องซื้อด้วยเนาะ ช่วงโควิดด้วยแหละ ทั้งประหยัดแล้วก็ เราก็มีกินตลอด อยากกินตอนไหนนะคะ เราก็ลงมาตัดไปกินได้ เหมือนเรามีตลาดสดในบ้าน กินแบบสดๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราซื้อมาเราเก็บไว้ในตู้เย็นมันอยู่ไม่นาน มันก็เน่า แต่ถ้าเรามี พื้นที่เราปลูก กินแบบนี้นะคะ เราสามารถมาเก็บได้ตลอด ถ้าปลูกเยอะมันก็กินไม่หมดนะเนาะ รอบที่แล้วไม่จะปลูกเยอะนะคะ ปลูกเยอะแล้วกินไม่ทัน แก่ทิ้ง โละทิ้ง แล้วก็ปลูกใหม่อยู่เรื่อย ที่ไหน อ๋อ
Small.
ใช่ อืม นี่ค่ะ พวกนี้ยังเล็กอยู่ก็ปล่อยเอาไว้เนาะ เนี่ย นี่ก็เป็นผักบุ้งของเรานะคะ ผักบุ้ง เลียวไผ่เนาะ ที่เราปลูก แค่นี้ก็พอดีกินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บโหระพาต่อ พาเหลือต้นเดียวนะ มีทั้งหมดห้าต้น แต่ก่อนกินไม่ทันนะ ทุกวันนี้ไม่ทันกินนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยแหละ อันนี้จากการปักชำซื้อ ซื้อ เอ่อ มาจากร้านไทยนะคะ เราก็นำมาปักชำ ก็ได้เป็นต้นเนี่ยค่ะ อายุก็ปีนี้เข้าปีที่สองแล้ว ก็ยังเก็บกินได้นานอยู่นะ นี่ค่ะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ อีกสี่ต้นนั้นเจอน้องเหมียวมานอนทับนะคะ แม่เจี๊ยบก็รื้อทิ้งไปแล้ว ก็เอาเก็บไว้ต้นเดียวเดี๋ยวเราเพาะเมล็ดใหม่เนาะ นี่ตัดอย่างนี้นะคะ แม่เจี๊ยบจะไปใส่หมูกระทะ เมื่อวานก็มาเก็บไปใส่ทำเกาเหลานะคะ เมื่อวานนี้แม่เจี๊ยบก็ทำเกาเหลากิน ก็ใส่ใบโหระพา อุ้ยกลิ่นหอม พ่อโย่งชอบกินเกาเหลา แม่เจี๊ยบชอบกินก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะ ตัดแบบนี้เลย เห็นไหม ใส่แกงใส่อะไรก็อร่อย แกงเผ็ดนะคะ แกงกะทิ แกงเขียวหวาน ผัดหอย ใส่อร่อยทุกอย่างนะคะ แต่ก่อนนะไม่ทันกิน เออ กินไม่ทัน ทุกวันนี้ไม่ทันกิน นี่ค่ะ ด้านล่าง ตัดบ่อยๆ เขาก็แตกนะคะ แต่ว่าก็แตกช้าเพราะว่ากินบ่อยเกิน แต่ก็ยังดีเนาะ เราไม่ได้ซื้อเขากินนะคะ เรามี เอ่อ เอาไว้กินเอง เล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ พื้นที่เรามันน้อย เราก็ปลูกน้อยเนาะ แต่ก่อนปลูกเยอะนะคะ น้องเหมียวเขามาทำลาย แม่เจี๊ยบก็ได้ตัดเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆด้วย แต่ว่าพอน้องเหมียวเข้ามาทำลายมันก็เหลือน้อย เดี๋ยวเราเพาะเมล็ดใหม่ พอแล้วแหละ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้แม่เจี๊ยบเพาะเมล็ดเนี่ย เพาะ เพาะอยู่นะคะ เพิ่งโรยเมล็ดไป ก็เพิ่งงอกขึ้นมาเนาะ อัตราการงอกก็จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ เก่ามากๆ หลายปีแล้วนะ รอบนี้ก็อาจจะเก็บเมล็ดเอาไว้เพาะเองเนาะ จะได้ไม่ต้องซื้อ หมูกระทะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูกระทะของแม่เจี๊ยบนะคะ วันนี้ แล้วก็มีผักของเรานี่ค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งของเราเอง แล้วก็โหระพาของเราเนาะ น้ำจิ้มแม่เจี๊ยบก็จะทำเป็นน้ำจิ้มสองแบบนะคะ เออ ไม่ใช่น้ำจิ้มสิ น้ำซุปนะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปสองแบบ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำซุปสุกี้นะคะ เป็นน้ำซุปของหมูกระทะ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีผักชีฝรั่งนะคะ มีข้าวคั่วหัวหอมสารพัดเนาะ แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มแม่เจี๊ยบทำเองนะคะ เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรเด็ดนะ ที่ทำกินอยู่บ่อยๆนะคะ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ทำกินแบบง่ายๆค่ะ ตามสไตล์ของทัชชาคนรักเกษตรเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมู แล้วก็กุ้งของทัชชา ส่วนแม่เจี๊ยบก็เป็นหมูนะคะ ทัชชาชอบกินกุ้ง ทัชชาไม่ชอบกินกุ้งพูดผิดนะคะ ไม่ชอบกินกุ้งแต่ว่าก็ต้องมีเอาไว้ให้น้องทัชชา กินเป็นบางครั้งนะคะ บางทีก็ กินไม่หมดก็น้องเหมียวค่ะ น้องเหมียวรอกินอยู่เนาะ นี่นะคะก็จะเป็น หมูกระทะของเราในวันนี้ ก็เป็นผักสวนครัวของเราทำกินง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ สไตล์ของทัชชาคนรักเกษตรนะคะ นี่หมูติดมันของโปรดแม่เจี๊ยบเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมา เก็บผักบุ้งนะคะ มาทำหมูกระทะกินเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ